สวัสดีพี่น้องเมื่อสุหมูสุคนหรือฟังลาวหรือฟังไทยหรือต่างประเทศสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาบอกกับน้องใจคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้องใจก็ไปไก่ต้อมไปเก็บผักยานางพี่น้องอยู่บ่อนเก่าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องไป
สบายดี
สบายดีเนาะต้อมเนาะพี่น้อง เริ่มเก็บแล้วพี่น้อง บอนเก่าแล้วพี่น้อง อี พี ที่สองพี่น้อง บอนเก่าพี่น้องไปเก็บยานางไปใส่หน่อไม้ คือเก่าพี่น้องมื้อนี้วันจันทร์แต่น้องใจบ่ได้ไปเรียนพี่น้อง วันคานมื้ออื่นเขาเรียนพี่น้องพอดี ก็พักพี่น้อง จักได้หลายจักบ่ได้หลายพี่น้อง มันก็จะหมดแล้วกูมือกูมือเขาไปเอา เห็นต่ำ ไปหาแถวป่านี่ คือแบบอันนั้นเลยน่ะ คอยคอยจำบ่ได้แล้วผักยานางครับพี่น้อง มันลายโพดผักอ่ะ ทุกชนิดเลยพี่น้อง จักผักใดกินจักผักใดบ่ได้กินนะ บ้านนี้ก็ทางพี่น้องแถวๆนี้เขาอยู่นี่ก็หา ผักเลยพี่น้อง หลายอยู่ต่ำเบิ่ง นี่ยานางวะนี่ เบิร์นเฮาเข้าโรงเรียนเนาะ น้องนายน้องสนใจจะปิดคลิปพี่น้องเพาะ ช่วยเก็บ ยานางให้ไอ้ต้อมพี่น้องเพาะ ได้ไวก็เมื่อเมื่อพี่น้อง เมื่อกินข้าวแล้วพี่น้อง เพาะคนเดียวลาวก็เก็บบ่ไหวแล้วพี่น้องเพาะมันเดียวก็พากันหาพี่น้อง ช่วยกันหาให้หลายพี่น้อง สนใจก็ปิดคลิปแล้วจังหน่อยพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องสนใจไปหายานางขอลาไปก่อนพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องสนใจเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสนใจได้คลิปต่อๆไปพี่น้อง น้องสนใจจะช่วยเก็บ ผักยานางให้ต้อมพี่น้องให้ได้หลายก็เมื่อกินข้าวพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้น้องสนใจขอลาไปก่อนเอาสบายดีบ๊ายบายเนาะ